วันนี้จะสอนวิธีดับทุกข์ อีกแบบหนึ่ง แบบ เข้าใจผู้อื่น ถ้าหากว่าคำว่าเข้าใจผู้อื่นเนี่ย ตนจะไม่เท่งโทษผู้อื่นเลย ตนจะไม่ตำหนิเขาเลย เพราะเราเข้าใจเขา เหมือนเรามีเพื่อนสนิทด้วยกันเนี่ย ไอ้เพื่อนคนนี้คำสองคำมันก็พูดคำหยาบ คำสองคำมันก็พูดคำหยาบ คำพูดไปพูดมาก็มีแต่ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ออกมาเรื่อยๆ เราเข้าใจเขาว่านี่เป็นนิสัยของเขา เขาไม่ได้คิดอะไร แต่เข้าใจเขา คนอื่นเขาเข้าใจไหม ไม่ คนอื่นเขาอาจจะมีปฏิกิริยา ตอบสนองไปในทางที่ให้ร้ายกัน อาจเป็นศัตรูกันเลย โต้เถียงกัน ด่ากัน โกรธกัน แต่คนคนนี้ไม่โกรธ เพราะว่าเข้าใจเขา เข้าใจว่ามันเป็นนิสัยบ้านนี้ทั้งบ้านเขาพูดอย่างนั้นแหละ ที่เกาะสาลายเนี่ยนะ เขาจะพูดเสียงดัง เพราะอะไรเขาอยู่ในทะเล พอเขาเข้ามาในเมืองนะ เขาคุยกันชนิดที่ว่าได้ยินกันไปนู่น สิบเมตร ยี่สิบเมตร ถ้าคนอื่นเขาอาจจะรังเกียจว่า ไม่มีมารยาท แต่คนที่เข้ารู้จักก็จะเข้าเข้าใจว่าเขามาจากเกาะ พวกในเกาะนี่เขาพูดเสียงดังกันทั้งนั้นแหละ นี่ก็เรียกว่าเข้าใจเขา เข้าใจถึงกิริยาของเขา เข้าใจถึงอารมณ์ของเขา เข้าใจถึงว่าที่เขากำลังบีบคั้นอยู่เนี่ย เพราะเขากำลังทุกข์อยู่ คำพูดของเขาเป็นคำพูดที่ฟังไม่ได้ เพราะเขากำลังทุกข์อยู่ ถ้าเขากำลังทุกข์อยู่นี่เข้าใจเขาว่าเขากำลังทุกข์ ก็จะไม่มีปฏิกิริยาโกรธเขา หรือว่าไม่พอใจเขา ก็จะนิโรธ อารมณ์ที่เคยมีอยู่อาจจะมีแวบหนึ่ง แล้วก็พอเข้าใจเขาปั๊บมันก็จะดับเลย เข้าใจว่า เมื่อคนเราเกิดความโกรธขึ้นมาแล้ว ความโกรธมันก็ต้องทำให้กิริยาวาจาไปในทางที่ไม่ดี ก็เข้าใจว่าเหตุแห่งการแสดงออกในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เกิดขึ้นเพราะความโกรธ ก็เข้าใจว่า อาการโกรธนี่เองที่ทำให้เป็นอย่างนี้ ก็เข้าใจความโกรธ เข้าใจความทุกข์และเข้าใจความโกรธแล้ว คนอื่นอาจจะไม่ชอบ อาจจะนินทา แต่ตนไม่นินทา เพราะตนไม่โกรธเขา ตนเฉยๆ ไม่ถึงกับว่าชอบเขา แต่ไม่ถึงกับว่ารังเกียจเขา เพราะเข้าใจว่า จิตไหนก็ตามที่ไม่ได้ผ่านการปฏิบัติ จิตนั้นย่อมแสดงกิริยาไปในทางหยาบ ไปในทางของกิเลสตัณหา แต่จิตที่ผ่านการฝึกปฏิบัติดีแล้ว ถึงจะไม่ถึงกับดีแล้วมากๆ แต่ได้ผ่านการปฏิบัติ จิตนั้นก็จะมีจิตที่อ่อนโยนบ้างให้เห็น